สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลวันนี้โดนแน่นอนนะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกเลยครับเป็นตั๋วที่แพงที่สุดในโลกป้ายทางขวามือผมนะฮะเขาบอกเลยบอกว่าเขาต้องการตั๋วอยู่หนึ่งใบมีใครเขาพร้อมจะจัดไปทุ่มหมดทุกอย่างนะครับวันนี้เจ็ดพฤษภาคมเป็นวันประวัติศาสตร์ทุก Top Shot ยังเด็กนี่นะฮะโอ้โหมีธงมีธงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ การเฉลิมฉลองจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเพราะวันนี้เป็นวันที่เขาเรียกว่าการคว้าแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกกีฬาเคยมีมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาเข้าไปครับ เกมนัดนี้ครับมีแขกสำคัญ วี ไอ พี มาจากไทยเกือบหกร้อยคนนะครับซึ่งทางท่านประธานวิชัยและรองประธานคุณต๊อบอัยวัฒน์ก็จึงจัดไปฮะสร้างเต็นท์พิเศษต้อนรับคนไทยโดยเฉพาะ เนื่องจากวันนี้นะครับมีแขกจากประเทศไทยมาเกือบพันจึงมีการสร้างเต็นท์พิเศษนี่ครับเพื่อจะรองรับจะเป็นอย่างไร จัดไป ยิ่งใหญ่อลังที่สำคัญครับมีอาหารไทยบริการนะครับงานนี้ครอบครัวช่องสามเราก็มากันเพียบครับทั้งพี่เอกราชนะฮะพี่กิติสามิติพี่สาธิตโกตีแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเลสเตอร์ที่กรุณาให้พิธีกรจากช่องสามเรานี่กล่าวต้อนรับแขก วี ไอ พี ไทยที่บินมาจากทั่วโลกครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับประธานและรองประธานคุณพิชัยและคุณอัยวัฒน์ด้วยนะครับ คนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติไหนจริงๆครับคุณผู้ชมครับก่อนเกมจะเริ่มนี่ก็มี Top Shot การแสดงของอังเดรโบเชลลี่นะครับนักร้องโอเปร่าที่พิการทางสายตาที่ดังที่สุดในโลกโบเชลลี่นี่เป็นชาวอิตาเลียนนะครับอายุห้าสิบเจ็ดผลงานนี่โอ้โหยอดขายมากเกือบหนึ่งร้อยล้านชุดนี่เดินมาคู่กับทางด้านผู้จัดการทีมคลาดิโอรานิเอรี่เลยนะครับและนี่ครับโอ้โห Top Shot ถอดเสื้อออกมาเป็นเสื้อของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเพลงที่โบเชลลี่ร้องก็คือเพลง Nessun Dorma ที่ตอนจบนะครับท่อนนี้แหละฮะ แปลว่าเราจะชนะเราจะชนะเราจะชนะนัดนี้จิ้งจอกสยามก็ขย้ำทอฟฟี่เอเวอร์ตันไป สามหนึ่ง นะครับหลังจากจบเกมทางทีมก็ปิดทั้งชั้นสองใน King Power Stadium จัดงานเลี้ยงพิเศษในสนามเลยนะครับซึ่งในขณะที่ทีมกำลังมีพิธีมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานวิชัยและรองประธานอัยวัฒน์เนี่ยนะฮะก็เกิดเหตุระทึก ทั้งทีมนี่บุกเข้ามาพร้อมกับถ้วยแชมป์มาฉลองกันอย่างสุดมันครับ แต่ top shot ในการฉลองแชมป์ยังไม่จบนะครับ เราได้ข้อมูลวงในมาว่าหลังจากเกมนัดนี้ ทางทีมเตรียมจะมอบของขวัญ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นตื่นตา ตื่นใจ หูระเบิด เจิดสุดๆ ว้าว มันคืออะไร พรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนิดๆ ห้ามพลาดกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับ